ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูกรรณิกา จันทร์หงษ์นะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่หน่วยเรียนรู้ที่ 2 การดำรงพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต กิจกรรมที่เราจะทำกันวันนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมที่ 2.2 สำรวจลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนด้วยกันเลยค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้าที่ 41 นะคะ เราจะมาทำกิจกรรมที่ 2.2 กันนะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนสำรวจลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ โดยมีขั้นตอนการปฏิบัติดังต่อไปนี้นะคะ 1. ให้นักเรียนสังเกตสัตว์ที่อยู่บริเวณบ้านหรือในชุมชนของนักเรียน แล้วก็เลือกสัตว์มา1ชนิดนะคะ โดยสังเกตสัตว์ที่เป็นพ่อแม่ลูกกันนะคะ หากไม่ทราบให้ถามผู้ปกครองผู้รู้ในท้องถิ่นหรือว่าถามคุณครูก็ได้นะคะ ขั้นตอนที่2นะคะ สังเกตลักษณะต่างๆของสัตว์เราจะเป็นพ่อแม่ลูกนะคะว่าเขามีลักษณะใดที่คล้ายคลึงกัน หรือว่าเหมือนกันนะคะ โดยการวาดภาพแล้วก็บันทึกผลนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่3ก็คือให้นักเรียนตอบคำถามหลังทำกิจกรรมมีทั้งหมด5ข้อนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างของตารางบันทึกให้ดูด้วยนะคะ นี่เป็นบันทึกนะคะ บันทึกผลการทำกิจกรรมของเรานะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้คุณครูเลือกนะคะ ก่อนหนูจะบันทึกลงไปนะคะ อย่าลืมเขียนหัวตารางด้วยนะคะ ตารางเปรียบเทียบลักษณะที่คล้ายคลึงและแตกต่างกันของสัตว์รุ่นพ่อแม่กับสัตว์รุ่นลูกนะคะ เขียนตารางนะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างเป็นเป็ดนะคะ ยกตัวอย่างเป็นเป็ด นักเรียนก็วาดภาพลงไปได้เลย ก็จะเหมือนกับกิจกรรมที่แล้วนะคะ ที่เราเลือกทำเรื่องพืชไปนะคะ ให้นักเรียนเขียนนะคะ บันทึกลักษณะที่คล้ายคลึงกันของเป็ด พ่อเป็ด แม่เป็ด แล้วก็ลูกเป็ด อันนี้ก็คือลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ แตกต่างกับลักษณะที่คล้ายคลึงนะคะ พอบันทึกผลเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามท้ายกิจกรรมมีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันนะคะก็นักเรียนสามารถเปิดตามในหนังสือได้เลย หรือว่าจะดูจากในวิดีโอนี้ได้เลยนะคะคำตอบที่คุณครูตอบตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นแนวทางคำตอบของคุณครูนะคะ นักเรียนไม่จำเป็นต้องตอบเหมือนคุณครูนะ อันนี้คุณครูใช้สัตว์ที่คุณครูสำรวจก็คือเป็ด นักเรียนจะใช้สัตว์อื่นก็ได้ จะใช้หมาแมว อะไรก็ได้แล้วแต่ที่บ้านของนักเรียนมีนะคะ ข้อที่1นะคะ เดี๋ยวมาดูคำตอบ ของคุณครู ข้อที่1สัตว์ที่นักเรียนเลือกศึกษาคืออะไร ของคุณครูเป็นเป็ด ครูก็ตอบเป็ดนะคะ 2 นักเรียนมีวิธีการสังเกตอย่างไรว่าสัตว์ใดเป็นสัตว์ตัวพ่อตัวแม่ตัวลูก หนูดูจากอะไร ดูว่าอะไรที่มันคล้ายคลึงกันกับพ่อแม่ อันนี้ตอบไปได้เลย คือคำตอบตรงนี้คุณครูไม่ได้มันไม่มีผิดมีถูกเนาะ แล้วแต่ว่าของแต่ละคนจะเป็นยังไงนะคะ ก็คือคำถามตรงนี้นะคะ ข้อ3ลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ชนิดนี้ได้แก่ลักษณะใดบ้าง ใส่ลงไป 4 ลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์แต่ละชนิด ที่นักเรียนเลือกศึกษาเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ และการสรุปผลการทดลองในข้อ 5 นะคะ สรุปผลการทำกิจกรรมของเรามาด้วยนะคะ จากกิจกรรมที่เราทำกันไปนะคะ ก็จะทำให้ทราบว่าลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ก็คือลักษณะที่สามารถถ่ายทอดจากรุ่นพ่อแม่ไปยังรุ่นลูกนั่นเองนะคะ เช่นเดียวกับลักษณะทางพันธุกรรมของพืชนั่นเองนะคะ ลักษณะเหล่านั้นจะเป็นลักษณะของสัตว์ชนิดเดียวกันที่แตกต่างไปจากสัตว์ชนิดอื่นนะคะ อย่างเช่นคุณครูยกตัวอย่างนะคะ สุนัขพันธุ์เดียวกันก็จะมีรูปร่างลักษณะหลักของร่างกายที่เหมือนหรือว่าคล้ายคลึงกันนั่นเองนะคะ แต่ลักษณะเหล่านั้นจะแตกต่างกันไปนะคะ จากสัตว์ชนิดอื่นๆ รวมถึงสุนัขพันธุ์อื่นๆด้วยก็เช่นกันนะคะ อย่างเช่นสุนัขพันธุ์พุดเดิ้ลก็จะมีลักษณะที่เหมือนกันนะคะ ในสุนัขพันธุ์พุดเดิ้ลก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปกับสุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์แบบนี้นะคะ ลักษณะก็จะแตกต่างกันออกไป เดี๋ยวคุณครูให้มีภาพให้ดูเปรียบเทียบนะคะ นี่เป็นภาพลักษณะของสุนัขเห็นไหมคะ พันธุ์ไทยหลังอาน ทั้งๆที่เขาก็เป็นสุนัขเหมือนกันใช่ไหมคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสุนัขเหมือนกัน แต่เขาก็มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อันนี้เป็นลูกสุนัขนะคะ กับแม่สุนัขของชื่อพันธุ์มันก็คือดาเมเชียนนะคะ ก็คือลายจุดนั่นเองที่เราเรียกว่าจุดๆนะคะ เห็นไหมคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นสุนัขเหมือนกันนะคะ แต่ลักษณะของแต่ละพันธุ์ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ส่วนสุนัขที่เป็นสายพันธุ์เดียวกันก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันนั่นเอง เห็นไหมคะ ระหว่างแม่สุนัขกับลูกสุนัขก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันนะคะ ลักษณะที่คล้ายคลึงกันนี้ก็คือลักษณะที่ถูกถ่ายทอดทางพันธุกรรมนั่นเองนะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะจะมี2กิจกรรมนะคะ กิจกรรมแรกเมื่อสักครู่นะคะ จะเป็นกิจกรรมของการสำรวจลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์นะคะ กิจกรรมต่อไปก็คือเป็นการสำรวจลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์นั่นเอง นักเรียนเปิดหนังสือเรียนในหน้าที่ 44 ได้เลยนะคะ ให้นักเรียนปฏิบัติขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือ 1 ให้นักเรียนสังเกตลักษณะต่างๆของบุคคลในครอบครัวเดียวกันจากภาพนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีภาพให้นักเรียนดูด้วยนะคะ หรือนักเรียนสามารถเปิดหนังสือในหน้า 44 ได้เลยนะคะ ว่า ในครอบครัวนั้นนะคะ มีลักษณะใดที่คล้ายคลึงกันเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไง แล้วก็ให้นักเรียนบันทึกผลได้เลยนะคะ ให้จัดทำเป็น ข้อมูลบันทึกข้อมูลนะคะ เป็นแผนผังมโนทัศน์หรือที่เราเรียกกันว่า mapping นั่นเองนะคะ พอนักเรียนทำเสร็จแล้วก็ตอบคำถาม 5 ข้อนะคะ ไปดูภาพกันดีกว่านะคะ ว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวเป็นยังไง ลักษณะเป็นแบบไหนแตกต่างกันยังไงนะคะ นะคะ ครอบครัวแรกนะคะ เป็นครอบครัวของชาวเอเชียนะคะ ลักษณะของชาวเอเชียก็คือลักษณะผมสีเป็นไงคะ ผมสีเข้มนะคะ ผิวค่อนข้างเป็นขาวเหลืองนะคะ อันนี้คือลักษณะของชาวเอเชีย อันนี้เป็นครอบครัวลูกครึ่งเอเชียแอฟริกันนะคะ เห็นไหมคะ คุณแม่เป็นเอเชีย คุณพ่อเป็นแอฟริกัน ลูกออกมาเป็นแบบไหน ลองดูนะคะ มีทั้งผมหยิก มีทั้งผมตรงนะคะ ส่วนอันนี้เป็นครอบครัวของชาวตะวันตกนั่นเอง สีผิวเป็นแบบไหน จมูกเป็นแบบไหน เส้นผมเป็นแบบไหน นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ครอบครัวของชาวอาหรับนะคะเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้มีครอบครัวทั้งหมด 5 ครอบครัวนะคะ ให้นักเรียนเลือกมา 1 ครอบครัวนะคะ แล้วก็สังเกตคนภายในครอบครัวอันนี้นะคะ แล้วก็บอกความแตกต่างหรือว่าสิ่งที่เขามีความคล้ายคลึงหรือว่าเหมือนกัน แล้วก็บันทึกลงในสมุดได้เลยนะคะ คุณครูมีตารางเปรียบเทียบให้ดูนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างบันทึกนะคะ บันทึกตาราง อย่าลืมเขียนตารางก่อนนะคะ เขียนหัวตารางก่อนทุกครั้งนะคะ ว่าเป็นการเปรียบเทียบลักษณะที่คล้ายคลึงและแตกต่างกันของมนุษย์แต่ละชาติ นักเรียนเลือกอันไหน นะคะถ้านักเรียนเลือกเอเชีย นักเรียนก็บอกเลยว่าผมเป็นสีอะไรนะคะ ลักษณะที่คล้ายคลึงกันของคนในครอบครัวนะคะ เป็นแบบไหน มีอะไรที่เขาแตกต่างกันไหมของคนในครอบครัว อย่างเอเชียเนี่ยที่เราดูภาพเมื่อสักครู่นะคะ ก็เป็นไง จะค่อนข้างคล้ายกันเนาะ ส่วนครอบครัวที่ เป็นลูกครึ่ง คนในครอบครัวก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะคะ ตรงนี้ให้นักเรียนบันทึกข้อมูลได้เลย สิ่งที่ครูใส่ให้ตรงนี้ก็คือคุณครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เมื่อตอบบันทึกตารางเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็ไปตอบคำถามหลังกิจกรรมได้เลยนะคะ คำถามท้ายกิจกรรมมี 5 ข้อเหมือนกันนะคะ ก็คือ 1. ครอบครัวที่นักเรียนเลือกศึกษาเป็นชาวอะไร ตอบได้เลย เอาสิ่งที่นักเรียนเลือกนะคะ ไม่ต้องตามคุณครูก็ได้นะคะ อันนี้เป็นแนวคำตอบของคุณครูนะ 2. นักเรียนมีวิธีสังเกตอย่างไรว่าบุคคลใดเป็นพ่อแม่ลูกกัน เราสังเกตจากอะไรคะ สังเกตจากลักษณะที่คล้ายคลึงกันนั่นเองนะคะ ของภายนอกที่เราได้เห็นนะคะ 3. ลักษณะทางพันธุกรรมของครอบครัวนี้ได้แก่ลักษณะอะไรบ้าง ลักษณะที่ถูกถ่ายทอดทางพันธุกรรมก็ได้แก่อะไรคะ รูปร่าง หน้าตา ดวงตา จมูก ปาก สีผม เส้นผม ความสูง สีผิว แล้วก็ลักยิ้ม อันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่ถูกถ่ายทอดทางพันธุกรรมนั่นเอง ข้อที่ 4 ลักษณะทางพันธุกรรมของครอบครัวที่มาจากต่างชนชาติกัน มีลักษณะที่เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร อันนี้นักเรียนตอบได้เนาะ ลักษณะ แตกต่างกันนะคะ ของชาวเอเชียจะมีสีผิวที่ค่อนข้างเหลืองนะคะ ชาวตะวันตกก็จะมีสีผิวขาว ส่วนชาวแอฟริกันก็มีสีผิวที่เข้มนะคะ หรือว่าดำนั่นเอง อันนี้ก็ส่วนสรุปผลการทดลอง นักเรียนสามารถสรุปได้เลยนะคะว่ามนุษย์ของเรานะคะ ก็มีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม เช่นเดียวกับพืชและกษัตริย์นะคะ ลักษณะที่ถูกถ่ายทอดทางพันธุกรรมเนี่ยจะถูกถ่ายทอดไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ โดยถ่ายทอดทางลักษณะทางสีผิว เส้นผมใบหน้านะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่ถูกถ่ายทอดทางพันธุกรรมนั่นเอง จากกิจกรรมที่เราทำกันนะคะ ก็จะทำให้เราทราบว่ามนุษย์ของเรานั้นสามารถถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมได้เช่นเดียวกับพืชและก็สัตว์นั่นเองนะคะ เพราะว่ามนุษย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ลักษณะของมนุษย์หรือว่าสิ่งมีชีวิตนะคะ จะสามารถถ่ายทอดลักษณะต่างๆ จากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็คือลักษณะที่ถูกถ่ายทอดก็จะได้แก่รูปร่างของลักษณะนะคะ ศีรษะรูปร่างใบหน้า ลักษณะของเส้นผม จมูก ปาก ลิ้น หู ความสูง ซึ่งลักษณะเหล่านี้นะคะ จะทำให้มนุษย์เนี่ยมีความแตกต่างไปจากสัตว์ชนิดอื่นๆนั่นเอง ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ มนุษย์มีความหลากหลายนะคะ ด้านชนชั้น ถึงแม้จะเป็นมนุษย์เหมือนกัน แต่ก็มีความแตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วแต่ชนชาติชนชั้น ลักษณะของพันธุกรรมของมนุษย์แต่ละชนชั้น หรือว่าชนชาติก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยนะคะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์หรือว่ามนุษย์นะคะ ก็จะมีจำนวนมากมายหลายชนิดเลยนะคะ ในโลกของเรานะคะ แต่ละชนิดล้วนแล้วแต่มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เมื่อสิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์ในลักษณะต่างๆ ซึ่งลักษณะเหล่านี้นะคะ จะถูกถ่ายทอดจากบรรพบุรุษไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ มันก็คือการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนั่นเอง จากภาพตัวอย่างอันนี้ของคุณครูนะคะ เป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของต้นถั่วนะคะ จากรุ่นพ่อแม่ไปยังรุ่นลูกเห็นไหมคะ ต้นพ่อ ต้นสูง ต้นแม่ ต้นเตี้ยนะคะ ต้นถั่วของรุ่นลูกนะคะ ก็จะเป็นต้นสูงนั่นเองนะคะ ก็คือพ่อไอ้รุ่นลูกเนี่ยได้รับพันธุกรรมนะคะ ความสูงของต้นถั่วมาจากพ่อนั่นเองค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของไก่จากพ่อ กับแม่ไปสู่รุ่นลูกนั่นเองนะคะ ดูพ่อไก่นะคะ พ่อไก่สีขาว งอนสีแดงนะคะ ขาสีขาว ส่วนแม่ไก่นะคะ พันธุ์แม่ไก่ขาของเขามีสีขาวนะคะลำตัวก็สีขาวเหมือนกัน ได้ลูกออกมาเป็นไง จริงๆลูกอันเนี้ยมันยังดูไม่ค่อยออกเนาะ มันยังเรียกว่าเป็นลูกเจี๊ยบอยู่ เพราะฉะนั้นลักษณะของเขาก็ยังไม่เด่นชัด แต่ก็สามารถมองได้เนาะ เห็นขาไหมคะ ขาของเขามีสีเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่ ขาของเขานะคะจะมีสีคล้ายคลึงหรือว่าเหมือนกันกับของแม่นั่นเอง แสดงว่าลักษณะของสีของขาถูกถ่ายทอดมาจากแม่นั่นเองนะคะ ได้ถ่ายทอดพันธุกรรมมาจากแม่ไก่นั่นเองนะคะ ส่วนการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะของคนเรานี่ให้ดูเป็นตัวอย่างของครอบครัวชาวเอเชียนะคะ คุณพ่อเป็นไงคะ คุณพ่อมีผมสีดำ ตาค่อนข้างเล็กเนาะ แล้วก็จมูกเป็นแบบนี้ รอยยิ้มหูเห็นไหมคะ แม่ อันนี้แม่ผมค่อนข้างสีน้ำตาล แต่ถามว่า ผมน้ำตาลอันนี้หนูนักเรียนคิดว่าเป็นผมธรรมชาติหรือเป็นผมที่เกิดจากการทำสีคะ การทำสีนั่นเองนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนเอเชียนะคะ พื้นผิวผมจะเป็นสีดำนะคะ เพราะฉะนั้นลูกออกมานะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงทั้งคุณพ่อและคุณแม่ดูได้ไหมว่าเหมือนใครบ้าง รูปหน้าของลูกเหมือนกับใคร รูปหน้าเหมือนกับคุณพ่อนะคะ ส่วนตาล่ะ ตาเหมือนจะคล้ายคลึงกับคุณแม่นะคะ ส่วนรอยยิ้มน่าจะเป็นรอยยิ้มของคุณพ่อนะคะ ลักษณะเหล่านี้ก็คือถูกถ่ายทอดจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ลักษณะที่ถูกถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปสู่รุ่นหนึ่งก็คือลักษณะทางพันธุกรรมนั่นเองค่ะ จากตัวอย่างที่นักเรียนได้ดูกันไปนะคะ สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันหรือว่าเหมือนกันนั่นเองนะคะ อย่างเช่นนะคะ มนุษย์ในครอบครัวเดียวกันก็จะมีลักษณะของรูปหน้าผิวพรรณสีผมดวงตาแล้วก็จมูกปากเหล่านี้นะคะ ก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันหรือว่าเหมือนกันนั่นเอง ในขณะที่สิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันนะคะ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ถ้าจะให้ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นต้นถั่วนะคะ มันก็จะมีหลากหลายพันธุ์นะคะ แต่ละพันธุ์ก็จะมีลักษณะของลำต้นของดอกของใบและก็ของผลที่แตกต่างกันนะคะ เหมือนกันกับสัตว์นะคะ สัตว์ก็จะมีหลายพันธุ์หลากหลายพันธุ์นะคะมันอย่างเอายกตัวอย่างเป็นอะไรดีเป็นสุนัขแล้วกันนะคะสุนัขพันธุ์ไทยอย่างเงี้ยกับสุนัขพันธุ์โกลเด้นก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เหมือนกันกับคนเราก็มีหลากหลายเผ่าพันธุ์นะคะ มีเอเชีย มีตะวันตก อย่างที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไปนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะทางพันธุกรรมของพืชของสัตว์แล้วก็ของมนุษย์กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือเรียนหน้า 48 แล้วก็หน้า 49 นะคะ แล้วก็ท้ายชั่วโมงในวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีทดสอบด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูจะมีแบบทดสอบให้นักเรียนได้ทำกันด้วยนะคะ ในสัปดาห์หน้าเราก็จะขึ้นเรื่องใหม่กันแล้วนะคะ สรุปนิดนึงแล้วกันนะคะว่าลักษณะทางพันธุกรรมก็คือลักษณะที่ถูกถ่ายทอดจากรุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนั่นเอง น่าจะจำกันได้นะคะ เราเรียนกันมาตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กันแล้วนะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่งลักษณะทางพันธุกรรมก็คือลักษณะที่ถูกถ่ายทอดจากพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน ซึ่งลักษณะเหล่านี้นะคะ ก็จะแตกต่างกันออกไป สิ่งมีชีวิตชนิดไหนก็ต้องเกิดจากสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นใช่ไหมคะ สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดก็มีความแตกต่างกันออกไป แล้วก็ลักษณะของพันธุกรรมก็คือแตกต่างกันออกไป ถึงแม้จะเป็นคนเหมือนกันก็ตามนะคะ ลักษณะทางพันธุกรรมของคนแต่ละชนเผ่าแต่ละครอบครัวก็มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป เช่นเดียวกับพืชแล้วก็สัตว์นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ